ไม่รับเลย คือต้องรับจากพิเศษกรุงเทพแล้วก็ส่งออกไป หรือหญิงกลางแล้วส่งออกไปนะครับโอเคเราเราใช้เหตุผลคนเข้าใหม่นะครับ มีผู้ต้องขัง สามแสนเก้าหมื่น คน และเราก็ใช้นโยบายในการลดความแออัดของผู้ต้องขังในขณะนี้ เหลือไม่ถึง สามแสนหนึ่งหมื่น คนเห็นถามเรื่องหน้ากาก หน้ากากที่ มีบางคนที่ผ่านออนไลน์ ที่ผ่าน เฟซบุ๊ก ถามว่าหน้ากาก มีปัญหาหรือ ถ่ายเป็นรูปที่โพสต์ออกมาเนี่ย อันนี้ผมก็ได้คุยกับทางราชทัณฑ์แล้วให้ สอบข้อเท็จจริง ว่า มันคืออะไรอย่างไรให้ชัดเจนนะครับไม่มีปัญหาครับ